สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 นะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้คือวันเริ่มต้นของการทำงานของแต่ละหลายคนนะคะ สวัสดี อินแตวอนนะคะ สวัสดีอินแตวอน สวัสดี ยงซาน สวัสดีกรุงโซลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ มาพร้อมอากาศเย็นๆ-3 องศาของ เกาหลีนะคะ วันนี้อากาศดีมาก มีแสงแดดจากที่แบบว่า เมื่อวานนี้แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้เราถ่ายอยู่บน ชั้น2ของบ้านนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นถนนอินแตวอน ตอนนี้เราอยู่ในการกักตัวนะคะ เนื่องจากเรากลับมาจากเมืองไทยนะคะ เราใช้มาตรการกักตัว 10 วันนะคะ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็กักตัวเป็นวัน น่าจะวันที่ 5 ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 5 เราไปตรวจโควิดที่สถานีอนามัย ตรง นู่นนะคะ ตรงโน้น เราก็ เดินอ้อมๆไปทางโน้น ตอนนี้เข้าสู่ฤดู หนาวนะคะ ต้นไม้ก็จะดูแห้งแล้งหน่อย บางต้นก็จะใบร่วง นะคะ ก็จะมีความแห้งแล้ง ยังมี คราบของหิมะนะคะที่ตก เมื่อวันอาทิตย์นะคะ มันยังละลายไม่หมดเพราะมันเป็นสะเก็ด แข็งๆเราก็จะมาดูฝั่งนี้นะคะ พอออกมาข้างนอกก็มีความรู้สึกเย็นนะคะ เย็น -3 องศานะคะ หนาวเหมือนกัน แต่ละบ้านนี้ควันของ ทำอุณหภูมิความร้อนแต่ละบ้านนี่แบบควันขึ้นขโมงเลยเหมือนอยู่ที่โรงแรมด้านนู้น มีควันขึ้นนะ เราไปแล้วค่ะบ๊ายบายเรามาดู เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะ เรามาเจอกันอีกคลิปใหม่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แคทพาเพลิน1983ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ